อังเดร โอนาน่าไม่มีชื่อติดทีมชาติแคเมอรูนชุดสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่จะเตะในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้อย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่แคเมอรูนประกาศรายชื่อออกมาพบว่าไม่มีโอนาน่าอยู่ในทีม แฟนบอลเห็นเนี่ยแฟนบอลเข้าใจได้ เนื่องจากโอนาน่าเนี่ยฟอร์มตกลงไปทำให้ต้องย้ายออกจากแมนยูไปอยู่แทรบซอนสปอร์ทีมในลีกตุรกี แต่กับทีมชาติไม่เป็นอย่างนั้น กับทีมชาติแคเมอรูนเนี่ยโอนาน่าถือเป็นตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนาน หลังจากประกาศรายชื่อออกมาพบว่าไม่มีโอนาน่า หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ซามูเอล เอโต้ประธานสมาคมฟุตบอลของแคเมอรูน ประกาศไล่มาร์คไบรท์กุนซือทีมชาติออกจากตำแหน่งทันที โดยเอโต้ให้ผลในการไล่ออกครั้งนี้ว่า จริงๆ มาร์คไบรท์เนี่ยพาทีมชาติแคเมอรูนตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2026 เขาถึงไล่ออก ไม่ได้เกี่ยวกับโอนาน่านะ ไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยว แต่มาร์คไบรท์พาทีมชาติอดไปเล่นฟุตบอลโลกปีหน้า เขาถึงไล่มาร์คไบรท์ออกจากตำแหน่ง ไม่ได้เกี่ยวกับโอนาน่าเลย ไม่ได้เกี่ยวจริงๆ จริงๆ เขาจะไล่ออกตั้งนานแล้วแหละ พอดีเขายังไม่ว่าง พอดีเขายังยุ่งๆเกี่ยวกับการเตรียมการลงเล่นการเมืองของเขา ก็เลยเพิ่งมีเวลาว่างมาไล่มาร์คไบรท์ออกในช่วงนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะว่าโอนาน่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ แต่สุดท้ายมาร์คไบรท์โดนไล่ออกจากตำแหน่ง ในขณะที่ไม่มีโอนาน่าอยู่ในทีมชาติชุดนี้ โอ้โห พวกเราชาวแฟนบอลธรรมดาเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับ